สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ทุกคนมีขนมแบบทำง่ายมากๆมาฝากนะคะ ซึ่งเป็นบราวนี่แต่พิเศษตรงไหนรู้ป่ะ เป็นบราวนี่ต้นทุนต่ำแล้วที่สำคัญวันนี้นะคะ เราปกติเราจะทำขนมใช่ปะเราจะใช้น้ำตาลที่เป็นเกล็ดใช่ไหมสำหรับเบเกอรี่ แต่วันนี้คุณครูอันจะพาทุกคนทำบราวนี่ด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นตรามิตรผล มันดียังไงมันดีตรงที่เวลาเราผสมเนี่ยมันจะเข้ากันง่าย รับรองว่ามือใหม่มือเก่าทำได้หมด มือใหม่จะเป็นมืออาชีพทุกคน แล้วที่สำคัญเลยนะ ต้นทุนต่ำอย่าเสียเวลาเลยทุกคนไปเริ่มเรียนไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะแยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนเอาไข่ลงไป ต่อก่อน ใช้มือล้วงเลยนะ แบบนี้เลยนะทุกคนแบบนี้เลย แบบนี้เลยอย่าทำไข่แดงแตกนะ ถ้าทำไข่แดงแตกแล้วค่ะ มันจะตีไข่ขาวไม่ขึ้น แยกไปอู้ไข่สดนะนี่ พอแยกเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะไปตีไข่ขาว เรานะคะก็จะใช้ตัวนี้น้ำเชื่อมเข้มข้นตามมิตรผลใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะใช้แทนน้ำตาล เราจะใช้ทั้งหมด 200 กรัมนะคะ ทุกคน มันดูเนื้อเขาว่ามันจะดียังไงมาดูค่ะทุกคน โอ้โห เนื้อเขาแบบว่าเอ้ยสวยนะนี่ อันนี้แหละเป็นข้อดีของการทำเบเกอรี่รู้ป่ะพี่แป้ง เพราะว่าอะไร 1 มันจะแบบว่าละลายเร็ว ทุกคนแล้วที่สำคัญเลยนะ ถ้าเราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นตัวนี้นะ มันจะช่วยทำให้บราวนี่ของเราอะค่ะ มีความหนึบหนับแล้วก็ละมุนมากขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ตอนที่เราใช้น้ำตาลมันก็ดีนะ แต่บางทีน้ำตาลมันยังไม่ละลาย มันอาจจะไม่เป็นฟิล์มหนึบหนึบน้อยเกินไปประมาณนี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ค่ะ มันโอเค น้ำเชื่อมตัวนี้ค่ะ มันจะไม่หวานแบบแหลมเหมือนที่เราใช้น้ำตาลใช่ไหมคะ อันนี้มันจะกลมกล่อมคือการตีไข่ขาวใช่ไหมคะทุกคน มันก็เหมือนการตีไข่ขาวทั่วไป เพียงแต่เปลี่ยนน้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นมิตรผลใช่ไหมคะ อันดับแรกของการตีไข่ขาวเลยนะ เราก็เทไข่ขาวลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เครื่องตีเครื่องนี้นะคะ ตีลงไป พอเราตีให้มันเป็นหยาบๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทยอยใส่น้ำเชื่อมตัวนี้ได้เลยนะคะ พอมันเริ่มหนืดๆแล้วใช่ไหมคะที่สำคัญเราต้องตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้ อันนี้คือได้แล้วทุกคนเห็นไหมพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะเอาส่วนผสมต่างๆค่ะไปผสมให้มันกับตัวอื่นให้มันเข้ากันนะคะเดี๋ยว แป๊บนึงเราได้ตัวนี้ใช่ไหมคะที่มันขึ้นฟิล์มอันนี้ก็จะเกิดจากการเราใช้ไข่ขาวนะคะแล้วก็ใช้น้ำเชื่อมตามมิตรผลที่อันสังเกตเห็นนะมันจะเป็นเงาเลยอะเห็นไหมพี่แป้งชัดเจนมากมันจะเป็นเงามากๆแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมของของเหลวหลังจากนั้นเราเอาไข่แดงเทลงไปเลย2ฟองเลยนะทุกคนเราก็ตีเลยค่ะ พอตีไข่แดงลงไปเสร็จปุ๊บนะคะเราจะทยอยใส่เนยลงไปค่อยๆเทนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราใส่ทีเดียวลงไปค่ะมันจะอาจจะทำให้บราวนี่ของเราเหลวได้ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะทุกคน ทุกคนดูสิเวลาเราเอาทุกอย่างลงไปแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะจากการที่มันแบบว่าตั้งยอดอ่อนๆพอเราใส่ส่วนผสมของของเหลวไปอะค่ะมันก็จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่า เป็นน้ำๆนิดนึงแต่เราค่ะจะตีต่อจนกว่ามันจะหนืดนะคะ เราประมาณ3นาทีก็ได้ทุกคน ทุกคนเราก็จะตีแบบนี้ค่ะไปประมาณ3นาทีหรือจนกว่ามันจะหนืดแบบนี้เห็นไหมเวลาเราอะค่ะเอาตัวเนื้อเค้กขึ้นมาเห็นไหมคะเนื้อบราวนี่ขึ้นมาค่ะมันจะเป็นริบบิ้นเห็นไหมพี่แป้งปึ๊บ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 ทุกคนค่ะพอเรานะคะทำส่วนผสมของส่วนไข่ขาวแล้วก็ส่วนของของเหลวเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมคะก็จะได้ตัวนี้ไว้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเอาส่วนผสมของของแห้งมารวมกันนะคะแต่เราอะค่ะต้องร่อนอันดับแรกเลยนะคะที่เราจะใส่คือใส่ส่วนผสมของแป้งเทลงไปซึ่งเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะแล้วเราก็จะใส่ผงโกโก้ทุกคนใส่ผงโกโก้เนี่ยพยายามเลือกใช้สีมาตรฐานนะคะมันจะทำให้บราวนี่ของเราสีสวยนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นผงฟู แล้วก็ ทุกคนทีนี้ใช่ไหมคะเราร่อนแล้วเรานะคะก็จะใส่เกลือลงไปได้เลยนะคะเทลงไปปึ้งปึ้งปึ้งจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมของเขาเข้ากันได้ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาส่วนผสมของของแห้งแล้วก็ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะมาผสมรวมกันนะคะนี่ใช่ไหมคะส่วนผสมเราพร้อมหมดแล้วเราก็ทยอยใส่ส่วนผสมของของแห้งแต่เราจะทยอยใส่ทีละรอบเป็น2รอบนะทุกคน เราก็จะใส่ตัวนี้2รอบนะทุกคนนะใช้ไม้พายช่วยกัน ใส่ลงไปครึ่งเดียวก่อนนะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เครื่องตีตีนะคะก่อนตีหมุนๆก่อนนะไม่งั้นมันจะเต็มหน้าเรานะทุกคนนะแบบนี้นะเห็นโอ้น่ากินมากอะ แล้วก็ตีเลย พอมันเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมในส่วนนี้เป็นรอบที่2ลงไป พอเป็นนี้เสร็จปุ๊บอย่าลืมคนนะทุกคนนะแบบนี้นะ ทุกคนเห็นไหมว่าตัวเนื้อบราวนี่ค่ะมันจะเงาแล้วก็เข้มข้นมากๆนี้เราก็จะได้ตัวบราวนี่ที่เข้มข้นหนึบๆหนับๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่ถาดกันนะพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมคะเราค่ะก็จะเอาบราวนี่นะคะมาใส่ในถาดเพื่อที่จะอบใช่ไหมเราใช้พิมพ์7x7 นิ้วแล้วก็ตรงส่วนสูงตรงนี้ค่ะเราใช้2นิ้วนะคะเราก็กรุกระดาษไขแต่เราไม่ต้องทาอะไรนะก็คือกรุแบบนี้ได้เลยแล้วเทลงไปโอ้โหดูแม่เจ้าบราวนี่ราคาถูกที่เป็นเกรดพรีเมียมมากๆ เป็นบราวนี่ที่ต้นทุนหลักสิบ ขายได้หลักร้อยทุกคนแล้วเราก็เกลี่ยไปคือพยายามเกลี่ยให้มันเข้ามุมนะทุกคนนะพยายามแบบเกลี่ยให้เข้ามุมนะนี่เห็นไหมทุกคน แบบนี้เรียบร้อยเห็นไหม แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราค่ะทุกคนก็พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะ เราก็กระแทกพิมพ์ พอเราทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนอบแล้วเราค่ะจะใช้เตาอบตัวนี้ใช่ไหมคะเราจะใช้ไฟอยู่ที่170 องศา อบ 25 นาทีมาเริ่มกันเลย คนถึงเวลาที่เราจะอบแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็อบไปเลย ใช้เวลาแค่ 25 นาทีนะคะเราก็จะได้บราวนี่ที่ สวยงามและก็น่าทานอุ้ยทุกคนน่ากินมาก ทุกคนบราวนี่น่ากินมากแล้วเราแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะรอให้เย็นใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยเอามาตัดแต่ทีนี้นะคะถ้าใครอยากให้มันเย็นเร็วก็ต้องพักไว้ในช่องฟิตได้เลยนะคะแต่ถ้าใครจะค่อยๆให้มันเย็นก็รอให้มันเย็นได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาตัดดูพร้อมกันนะว่าหน้าตามันออกมาจะน่าทานแค่ไหนทุกคนการทำบราวนี่นะทุกคนที่ทำนะจะกังวลมากๆทำไมมันไม่เป็นฟิล์มอะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้นะยังไงก็เป็นมันสำคัญแค่ว่าเราตอนตีไข่ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีตัวช่วยเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นของมิตรผลที่เวลามันมาตีเข้ากันเสร็จปุ๊บแล้วมันจะทำให้ความเงาของบราวนี่ยังไงก็เงาแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะทุกคน ถึงเวลาที่เราจะตัดแล้วทุกคนหุยพี่แป้ง เลิศอะทุกคนดูความน่าทานของเขา แล้วเราก็จะตัดเลยนะทุกคนนะเราจะตัดให้ได้16ชิ้นเพราะว่าเราคำนวณมาแล้วว่าได้ชิ้นละ2บาทนะคะต้นทุนตัดเลยหุย โอ้ เลิศอ่ะ นี่ทุกคนเราตัดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมคะเรามาดูกันก่อนเนาะว่าเนื้อของบราวนี่ต้นทุนต่ำตัวเนี้ยหน้าตาและหน้ามันจะน่าทานแค่ไหนไปดูกันเลย โอ้ทุกคนดู เนื้อเขาน่าทานมากๆมันจะฉ่ำๆจะฟูก็ไม่ฟูจะฉ่ำๆแบบหนึบๆแล้วยิ่งเรานะทุกคนเอาไปแช่เย็นนะข้ามคืนนะรับรองว่าบราวนี่ของเราจะอร่อยมากๆนะคะบราวนี่ของเรานะคะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าบราวนี่ตัวนี้คือทำง่ายความอร่อยหนึบๆหนับๆคือยอดเยี่ยมมากนะคะทำบราวนี่จบแล้วนะคะทุกคนเราก็ต้องขอขอบคุณเลยมิตรผลนะคะที่เขาทำน้ำเชื่อมเข้มข้นตัวนี้ขึ้นมาทำให้เราค่ะทำงานง่ายประหยัดเวลาแล้วการตีไข่ขาวกับน้ำตาลได้ดี อันนี้คือย้ำเลยนะว่าถ้าคุณใช้ตัวนี้คุณจะไม่มีการทิ้งไข่ขาวเลยเพราะว่าการตีไข่ขาวเนี่ยมันจะตียากบางคนก็ตีแล้วไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ รับรองว่าคุณใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนแล้วที่สำคัญคือจะทำให้เราลดต้นทุนในการทำบราวนี่คือชิ้นละ 2 บาททุกคนถูกมากๆสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย